สวัสดีครับพี่น้อง ถึงเวลาพี่น้อง ถึงเวลา ถึงเวลาเปลี่ยนสีเวทครับ มื้อนี้เฮาก็ได้มาขัดสีเก่าออกนะครับ สิเฮ็ดสีใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้ พอแล้ว พอแล้ว เอาน้ำใส่เป็นจั่งใด
บ่ออก
มันบ่ออกเลยบ่ เอาน้ำใส่บ่ออกก็ทินเนอร์เนี่ยบัด พอ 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 มาเทขัดตัวพี่ เอาทินเนอร์ เอาทินเนอร์
ใส่ทินเนอร์
เอ้า พี่น้อง หลังจากที่บ่มีงานนะครับ งานก็บ่มีเฮ็ด ก็เลยมีเวลาว่างเปลี่ยนสีเวทใหม่พี่น้อง หลังจากเฮารับจ็อบเฮ็ดงาน 4-5 พัน งานชั่วโมงมานะครับ หลังจากอัดเฟืองแล้วก็ งานก็เป็นบางๆครับ ช่วงนี้ มีแต่ผู้เกินครับ ยังบ่มีผู้ลำจักเทื่ออยู่พี่น้อง ก็ได้เฮ็ดเล่นหม่องละพันสองพัน มันก็บ่แม่นได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่างานหน้างานใหญ่เฮาก็บ่มีครับ มีแต่ผู้จ๋าว่าสิเฮ็ด แต่ก็ยังบ่มีเฮ็ด ก็เลยมีเวลาว่างถอดสีเวทมาเฮ็ดนำครับ มื้อนั้นไปซื้อสีพี่น้อง ไปเห็นสีใหม่บาด เป็นสีเขียวมุกนะครับ ออกเลมอน แต่ว่ามีมุกสีทอง ก็สิเฮ็ดแต่ตัวนอกนะครับ ตัวในก็ใส่ตัวเก่านี่ครับ ตัวในเป็นสีเขียวเรืองแสง เขียวแก่นะครับ ตัวนอกเป็นเขียวเลมอน เขียวเปลือกมะนาวนะครับผม เปิดไฟให้งัวก่อนพี่น้อง กินหญ้าอีหละ สี่ตัวครับ งัวก็ได้ ตัวละคอก ตัวละคอกเลยครับ กั้นอย่างดี เอา เข้าเรื่องสีเวทต่อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิทำการลอกสีนะครับ ผมไปสั่งเป็นสีรถใหญ่นะครับ แลกเกอร์รถใหญ่พร้อมครับผม เพราะว่าชุดก่อนนะผมเอาสีสเปรย์เฮ็ด ผมว่ามันบ่อยากทนครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกเป็นสีขาวแน่แล้วนะครับ สีเขียวเลมอนก็เริ่มจางลงนะครับ ถ่ายรูปถ่ายคลิปมันก็บ่อยากขึ้นครับ เลยว่าสิเปลี่ยนใหม่ก่อน เพราะว่าสีนี้มันถืกแดดมันก็อยากอ่อนนะครับ สีใหม่นี่ก็สั่งผสมอย่างดีครับ ผสมจากสีรถใหญ่เลยนะครับผม ให้น้องๆเพิ่นคัดให้ครับ อีกแล้วทินเนอร์มาเทเบิ่งเฮา ทินเนอร์อยู่ใต้โรงสีนั่น มีอยู่สองขวด รอชมกันเบิ่งพี่น้องว่าสิเฮ็ดออกมาเป็นสีหยังครับ มื้อเฮ็ดสีก็ให้ช่างอ้ายชายนะครับพ่นให้ เพิ่นมีกา มีเป็นช่างสีมอไซค์นะครับ เฮ็ดสีมอไซค์ก็เลยว่าให้เพิ่นพ่นให้นำ ส่วนมากก็เฮ็ดเองนะพี่น้อง ผมบ่มีกาพ่นสีนะครับ เพิ่นเก่งทางด้านกาก็เลยสั่งสีผสมมาให้เพิ่นพ่นให้ครับ รอรับชมรับฟังกันเบิ่งครับ งานบ่มีก็เฮ็ดสีไปนี่แหละพี่น้อง พอได้เบิ่งได้ชม ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ลอกสีแล้วก็เอาหินเจียนะครับ ใบคัดเหล็กนะครับ คัดเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ แหน่งานเวียดเฮาก็สิออกมาประมาณนี้ครับ คือถามว่าพ่นภายใน1 ถึง 2 มื้อนะครับก็สิขึ้นสนิมนะพี่น้องก็สิได้คัดใหม่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เห็นแต่เนื้อเหล็กเลยครับใสครับ ลอกสีออกมันก็สิบ่ค่อยออกปานใดนะพี่น้องเพราะว่าสีเวท ที่ศูนย์เพิ่นพ่นมาให้นี่มันอยากทนนะครับผม ลอกออกก็จะเป็น ขาบสีเก่าอยู่นะครับ สีส้มเราก็เอาหินเจียนะครับ ใส่ใบ ทรายคัดเหล็กนะครับ เจียเลยครับ ก่อนที่สิได้คัดแบบนี้ก็คือว่า รอบแรกเขาได้พ่นไปแล้วนะครับ เป็นสีเขียวเลมอน พอรอบสองคันเราสิ คัดแล้วพ่นตองสิ เฮาบ่ลอกสีจังซี่มันสิเป็นไปบ่ได้นะครับ สีสิแตกนะครับ ผม ถือความร้อนแล้วก็สิแตกเคิบนะครับเพราะว่าคันน้อยผมเคยพ่นทับแล้วเทื่อนึง คันน้อยนี่ก็คัดออกเฮ็ดใหม่นะครับ ประมาณ3 ปีบ่ครับคัดออกเฮ็ดใหม่ประมาณ3 ถึง 4 ปีนะครับ เป็นสีเรืองแสงครับ เขียวเลมอนนะครับผม รอส้มสีใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เอาเป็นตัวเก่าครับสี ยังสดอยู่นะครับตัวไหน หมดตัวนี้ รอชมสีต่อไปพี่น้องโอ้ขาร้อนก็หลายครับ <laughs> สีต่อไปก็เป็นสีเลมอนเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามีหมกทองนะครับผมแต่ว่า อยากออกเป็นเขียวใบตองครับ งาน รถไถบ่มีก็มีงานกองยาวอยู่พี่น้องแห่กันร้อน นะครับ ติดต่อมาได้ครับกองยาวก็ว่าง รถไถก็ว่าง <laughs> ก็มีมาอยู่1 ถึง 2 งานเนี่ยพี่น้องงานบ่ใหญ่นะครับเฮ็ดสีเวทแล้วก็จัง สิไปเฮ็ดเล่นถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ ผมว่ามันเข้ากันบ่ครับสีเวทใหม่ สีเก่าคน เฮ็ดนำหลายแล้วครับ อยากเฮ็ดสีใหม่เบิ่งมันเตือนแบกแนวครับใส่สีรถยนต์เลยครับ สีรถยนต์นี่ก็บ่มีแม่สีนะครับ ผมสั่งผสมเอานะครับ ผมผสมเป็นเขียวมุกทอง เขียวอ่อนมุกทองนะครับเขียวคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีมุก อยาก เรืองแสงจักหน่อยครับผม เอาเวลาชมกันเบิ่งมื้ออื่นครับเดี๋ยว ขึ้นหลังรถกระบะนะครับ ไปให้อ้ายอยู่ ร้านซ่อมรถเพิ่นพ่นให้นะครับ ผมเพิ่นก็เฮ็ดสีมอไซค์ประจำนะครับ เพราะว่าผมใส่เป็นสี เขาเอิ้นเป็นคอร์ดบ่ครับสีรถใหญ่เอามาสมใส่กาพ่นเอาครับ บ่ได้พ่นแบบสเปรย์เหมือนเดิมนะครับผม เอาไปเมืองติดตามชมกันเมืองพี่น้องมื้ออื่นเช้าต่อกันในคลิปเดียว เอาพี่น้องหลังจากพ่นแล้ว
สวยบ่
สวยงามตามท้องเรื่องว่าซั่น ผมว่าในเคลือบเงานะครับ เป็นสีรถใหญ่สี เขียวเลมอนสมมุกทอง เพิ่นว่าสิจัดมุกนอกมุกในให้อีกว่าซั่นนายสร้างเพิ่นอันนี้มุกในมีแล้วเด้อมุกนอกพอ เนาะ
ช่างประจำหมู่บ้าน
ช่างประจำหมู่บ้านรับจบสุดแนว สีลากพ่วงก็สิเป็นสีนี่นะครับ เป็นเขียวอ่อนๆ มีมุกสีทองนะครับ สีเก่าบ่ไหวแล้วพี่น้อง คนเลียนแบบหลาย ตัวนี้ก็เขียนแต่ตัวหนังสือเป็นสีดำมุก มีมุกอีก มันใกล้ๆ มุกนอก หนังสือเป็นสีดำมุก ที่แรกว่าสิเขียนขอบนำ บ่เขียนนะครับ มันให้มันขูดซะก่อน จั่งสิเฮ็ดเป็นสีน้ำเงินใส่ไปจัก สีเก่ามันซีด เห็นแต่สีขาวครับ บ่เป็นเวทเขียวเลย อ๋อ มาตอนนี้เลมอนของแท้ ล้อเคลือบเงา รถใหญ่ เอา คือบ่เคลือบ เคลือบบ่ได้บ่ยัง นี่ครับอุปกรณ์เพิ่น สีก็สั่งผสมมาอย่างดี คันเลียนแบบก็ต้องไปผสมสีรถมาเลยพี่น้องมัน <laughs> สีผสมมาเครื่องคอร์ดครับ รอบแรกผสมผมว่ามันอยากเข้มโพดเลย ให้เพิ่นเติมเหลืองเข้าไปอีกให้เป็นเลมอน เครื่องคอร์ด 300 กว่าบาท เหลืออยู่ พอได้พ่นอันอื่นครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเวทในครับ สีเวทในเป็นเขียวแก่เรืองแสง <laughs> นี่ครับ กาเพิ่น กาพ่นสี โอ้โห ร้านซ่อมมอไซค์ครับ ใช่เกาะ ผมเรียกโฆษณาให้มันดูแล้ว เอ้า ล้อเคลือบเงาแล้ว เอาไปใส่รถ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง ตอนนี้รอสีตัวหนังสือแห้งก่อนครับ ยังสีเคลือบเงาโดยแลกเกอร์ 2K เนาะ ของรถใหญ่ครับ เป็นตาทนทานนี่ดอก คันบ่ไปขูดขี้ตม
เอาตาแตก
เอาตาแตก หาเบิ่งเอาพี่น้อง แลกเกอร์พี่น้อง มีรถคันหนึ่งอยู่ดอก มาเฮ็ดสีคือผมหลาย เฮ็ดคือก็คือเบิดสุดจุด ข้างนอกก็เขียวเลมอน ข้างในก็สีเขียวอีก ว่าแต่เพิ่นว่าความคิดผมเองเพิ่นว่า <laughs> รถไถใหญ่เพิ่น ก็เลยเปลี่ยนเทรนใหม่ก่อนครับ เฮ็ดเป็นสีใหม่ สีนี่ก็คือสีเขียวอยู่ดอก บ่คือไผ เอ้าพี่น้อง หลังจากเฮ็ดสีแล้วครับ สีก็จะเป็นเข้มๆกว่าเก่าเลยจักหน่อยพี่น้อง เลมอนบ่คักปานใด แต่ว่าถ้าถืกแดดก็สิออกมุกจักหน่อยครับ นี่ครับ เคลือบเงารถใหญ่เป็นเหลื่อมๆเลย ออกโทนสีแก่ๆครับน้อยหนึ่ง ครับ ตากล้องเฮาก็มา มื้อนี้มาลงงานเหมา 4,000 พี่น้อง ก็สิต่อไปในคลิปหน้าเลยครับ ตอนนี้รีวิวสีเวทไปก่อน นี่ครับ มุกทองครับ ทางใน ทางนอกเป็นมุกฟ้าครับ มุกฟ้า มุกชมพู เพิ่นสมใส่แลกเกอร์ให้ ส่วนตัวหนังสือก็มีมุกอีกครับ มุกน้ำเงินกับชมพูปนกันครับ ตัวหนังสือเขียนเอานะพี่น้อง เอาพู่กันเขียนเอาครับ สีก็สิออกโทนเข้มๆ จักหน่อย บ่เขียวเลมอนคือเก่า ตัวเก่ามันอยากซีดไวครับพี่น้อง เทิงมันมีอีกหนึ่งคันนะครับ เพิ่นเฮ็ดคือกันคักหลาย <laughs> เลยเปลี่ยนใหม่ก่อนพี่น้อง เปลี่ยนเทนใหม่ก่อน มาลงหน้างานใหม่ก็สิเปลี่ยนจูดไฟก่อนพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เขียนด้วยตัวหนังสือครับ ตัวในก็เป็นสีเก่านะครับ บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ตัวในก็เป็นเขียวแก่ เพราะว่ามันบ่ค่อยซีดครับ ตัวนอกมันซีดหลายครับ มันจะออกเป็นสีขาวนะ สีเก่ามันก็สิประมาณนี้พี่น้อง ออกเหลืองๆ จักหน่อยครับ คล้ายๆ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เอ้า จังได๋ก็ไว้พ้อๆ กันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ก็สิมาต่อเนื่องหน้างานหม่องนี้แหละครับ สิเปลี่ยนไฟจูด รับจบให้เพิ่น 4,000 บาทครับ นา 3 ไฮ่น้อยๆ งานก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องปีนี้ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนำ